แบบฝึกหัด 3.2 โลกและการเปลี่ยนแปลง ครูผู้สอน ครูชัชชาปัญญาเมา ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำ ตะกอนลูกพลัด เกิดจากการสะสมตัวของตะกอน การกัดเซาะของน้ำบริเวณริมตลิ่งเป็นรอยคดโค้งเกิดจากการกร่อน ธารน้ำแข็งหินงอกหินย้อยภายในถ้ำเกิดจากการกร่อน แอ่งพัดกราด แป้นหิน เนินยอดป้าน สันทราย เป็นการกร่อนที่เกิดจากลม ส่วนที่เป็นดิน หินแร่ที่เป็นส่วนประกอบของเปลือกโลก และเนื้อโลกส่วนบนคือธรณีภาค ลิโทสเฟียร์ ส่วนที่เป็นอากาศห่อหุ้มโลกเรียกว่าบรรยากาศภาค แอตมอสเฟียร์ ส่วนที่เป็นสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเรียกว่าชีวภาค ไบออสเฟียร์ ส่วนที่เป็นน้ำทั้งน้ำทะเล ทะเลสาบ และแม่น้ำเรียกว่าอุทกภาค ไฮโดรสเฟียร์ โครงสร้างของโลกที่มีเหล็กและนิกเกิลเป็นองค์ประกอบคือแก่นโลก โครงสร้างของโลกที่มีเหล็กและซิลิคอนเป็นองค์ประกอบหลักคือเนื้อโลก เรียงลำดับโครงสร้างภายในโลกที่มีความหนา อุณหภูมิ และความดันจากมากไปน้อย คือ แก่นโลก เนื้อโลก เปลือกโลก ข้อที่ไม่ใช่กระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาคือ การละลาย การผุพังทางกายภาพของหินมีผลทำให้หินมีพื้นที่ผิวเพิ่มขึ้น ปัจจัยที่ทำให้เกิดการผุพังทางกายภาพของหินคือ คน สัตว์ พืช สาเหตุที่ทำให้เกิดลักษณะภูมิประเทศแบบคาร์สต์คือ ฝนกรด ผลกระทบที่เกิดจากฝนกรดกัดกร่อนหินปูนคือ โพรงถ้ำใต้ดิน ลักษณะของหินที่เกิดจากกระบวนการผุพังทางเคมีคือ การหลุดร่อนของหินที่มีแร่เหล็กเป็นองค์ประกอบหรือเรียกว่าสนิมนั่นเอง ข้อที่ไม่ใช่สาเหตุทำให้เกิดกระบวนการกร่อนคือ ความร้อนจากดวงอาทิตย์ ความแตกต่างระหว่างตะกอนลูกพลัดกับดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำคือบริเวณที่เกิด ตะกอนลูกพลัดเกิดบริเวณบนพื้นดิน ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเกิดบริเวณแม่น้ำ หลักฐานที่ค้นพบและพิสูจน์ว่าภายในโลกมีอุณหภูมิและความดันสูงคือ ภูเขาไฟระเบิด น้ำพุร้อน การขุดเจาะโลก